อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวะสสลามุอะลาเราะซูลิลลาห์ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิมันวะลา ครับใน ช่วงต้นของยุสที่สามนะครับซึ่งตรงกับส่วนท้ายของซูเราะห์บะเกาะเราะห์เนี่ย มีอายะห์อยู่อายะห์หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าให้เราฟัง ถึงเหตุการณ์ที่พระองค์ทรงทำให้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย เสียชีวิตลงไปเป็นระยะเวลาร้อยปีหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงทำให้เขา ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมานะครับพร้อมทั้งพระองค์ทรง แสดงให้เขาได้เห็นถึงความ สามารถอันเปี่ยมล้นของพระองค์นะครับในการที่จะทำทุกอย่างได้ตามที่พระองค์ทรงประสงค์โดยการที่พระองค์ทรงทำให้เขาได้เห็นถึง เสบียงของเขาที่เขาพกมาด้วยว่ามันยังคงอยู่ในสภาพที่ พร้อมที่จะใช้ประโยชน์จากมันได้อยู่ แล้วก็ทรงเปรียบเทียบด้วยกับ อีกอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์ที่เป็นขั้วตรงข้ามกับมันเกิดขึ้นนั่นก็คือพาหนะของเขา ซึ่งมันได้กลายเป็นกระดูกไปหมดแล้วนะครับแล้วก็พระองค์ก็ทรงให้ให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยหลังจากที่พระองค์ทรงให้เขาฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาแล้วเนี่ยได้เห็น ขั้นตอนในการที่พระองค์ทรงทำให้พาหนะของเขาเนี่ยกลับมาสู่การมีชีวิตของมันอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ซึ่งเมื่อเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ยนะครับผู้ชายคนนี้ก็ถึงกับพูดออกมาด้วยการยอมรับในความยิ่งใหญ่แล้วก็เดชานุภาพอันเปี่ยมล้นของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาว่าอาลัม อาลัมอันนัลลอฮะอะลากุลิชัยอินกอดีรฉันรู้แล้วว่าอัลลอฮ์นั้นทรง ทรงมีความสามารถเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ข้อมูลตัวนี้หรือเหตุการณ์ตัวนี้เนี่ยมันมันเกี่ยวข้องอะไรแล้วก็มันมีประโยชน์อะไรกับคนที่เป็นคนป่วย คำตอบคือมันมันให้ให้ประโยชน์คนป่วยอย่างมากเพราะว่า อาการป่วยที่มันเกิดขึ้นกับคนป่วยเนี่ยนะครับมันก็เป็นแค่เพียง ความบกพร่องที่มันเกิดขึ้น กับชีวิตเท่านั้นนะครับมันยังไม่ถึงขั้นที่เรียกได้ว่ายังไม่ถึงขั้นที่ ทำให้เขาเนี่ยสูญสิ้นจากการชีวิตไป ซึ่งมันต่างกันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องราวที่อัลลอฮ์เล่าให้ฟังในอายะห์เมื่อกี้เพราะอายะห์เมื่อกี้เนี่ยอัลลอฮ์บอกให้เรารับทราบถึงกรณีของคนที่สูญเสียการมีชีวิตไปแล้วและพระองค์ก็ทรง ทรงทำให้เขากลับขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในโลกดุนยา นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า กับแค่การที่พระองค์จะทรงทำให้คนที่ ที่ มีอาการบกพร่องในการมีชีวิตอยู่ของเขาเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในสภาพที่มีที่ที่มีความสมบูรณ์ ในการมีชีวิตอยู่หรือมีหรือกลับเข้ามาอยู่ในสภาพที่มี มีมีเรียกว่าอะไรครับ มีสุขภาพที่กลับมาแข็งแรงปกติเหมือนเดิมเนี่ยย่อมเป็นอะไรที่ ที่พระองค์ทำได้อยู่แล้วมันเทียบอะไรไม่ได้กับการที่ ที่ที่พระองค์จะทรงทำให้คนที่ตายไปแล้วกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใช่ไหมครับดังนั้น เมื่อทราบแบบนี้เนี่ยคนป่วยจำเป็นที่จะต้องมั่นใจในความสามารถของอัลลอฮ์นะครับ มั่นใจว่าพระองค์ทรงทำให้เราหายป่วยได้ในขณะเดียวกันก็ต้องเป็นคนที่คิดดีกับอัลลอฮ์ด้วย และรับรู้ไว้เสมอว่าการที่พระองค์จะทรงประสงค์ให้เราป่วยอยู่หรือประสงค์ให้เราหายป่วยเนี่ยทั้งหมดล้วนแล้วเป็นไปตาม เหตุผลอันลึกซึ้งและก็เหมาะสมของพระองค์ทั้งสิ้น เราจำเป็นต้องรู้อยู่เสมอนะครับว่า ไม่มีใครที่จะ รู้ว่าอะไรที่จะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับเรามากไปกว่าผู้ที่สร้างเรามาหรอกครับ ดังนั้นก็ เก็บข้อคิดตัวนี้เอาไว้ ในใจอยู่เสมอและก็ปรับหัวใจตัวเองให้เป็นหัวใจที่ ที่มั่นใจในในพระเจ้าแล้วก็เป็นหัวใจที่คิดดี และวางใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอแล้วก็อินชาอัลลอฮฺเรื่องราวตัวนี้ที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นแค่เป็นเรื่องราวในดุนยาซึ่งมันจะผ่านไปอินชาอัลลอฮฺแต่ว่ามันจะผ่านไปในฐานะที่เราเป็นบุคคลที่ได้รับความสำเร็จสำเร็จ จากเหตุการณ์นี้หรือไม่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำกับมันแล้วก็ใจที่คุณคิดแล้วก็วางไว้ต่อเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยให้เราประสบความสำเร็จด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์